สวัสดีครับทุกคนครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะครับไปเก็บ เมล็ดพันธุ์สลัดเพื่อที่จะ ใช้ในการเพาะพันธุ์ที่จะปลูกต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาลองเก็บ เมล็ดพันธุ์ ไว้เองดูนะครับ หลังจากที่เราซื้อมาแล้วก็จะมาลอง เก็บเมล็ดพันธุ์ว่า เขาจะเปอร์เซ็นต์การงอกเขาจะดีไหมนะครับ หลังจากที่เราซื้อมาหลายปีแล้วเนาะ ก็ลองปรับเปลี่ยนดู ถ้าไม่รอดยังไงก็ค่อยไปหาซื้อใน เจ้าที่ไว้ใจได้เช่นเดิม เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาเก็บกันดูครับว่า ผักสลัดที่เราเก็บไว้ เปอร์เซ็นต์การงอกจะดีขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปเก็บกันครับผม ครับนี่คือลักษณะของเมล็ดพันธุ์ที่เราได้ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ก็มีระยะเวลา 4 เดือนแล้วนะครับ เราจะเก็บเอาส่วนที่แห้งๆนะครับ พอเก็บมาลักษณะเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะแต่วันนี้เราจะเก็บหมดเลย เพราะว่า เขาจะแห้งประมาณไม่ใช่สิ เขาบานเกือบ 70% ของต้นแล้วนะครับ เราก็จะเก็บเพราะว่าถ้าเราไม่รีบเก็บตอนนี้มันอาจจะมีการ แห้งนะครับ แห้งแล้วก็ก่อนที่ พวกนี้จะบานหมดนะครับ ก่อนที่เนี่ยจะบานหมด ตัวนี้ก็อาจตัวที่แห้งแล้วก็อาจจะปลิวไปนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ก่อนเราก็จะตัดไปทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือเมล็ดพันธุ์นะครับที่อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาตัด ไปเก็บตรงในที่ร่มๆนะครับผม ผมก็จะเก็บไปทั้งหมดเลยครับ เราจะไม่เก็บไว้คาต้นเพราะว่าของ บานแล้วนะครับ 70% ของทั้งหมดนะครับ ถ้าเราไม่เก็บตอนนี้เผื่อมันแห้งกว่านี้ ตัวที่บานครั้งแรกๆก็น่าจะ เจอลมนะครับ ก็อาจจะปลิวไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องรีบเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ นำไปใช้ ก็เป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะเก็บ เมล็ดพันธุ์สลัดไปเองได้แล้ว นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราการันตีได้ว่าเป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆ เพราะว่าสวนของเราทำนะครับ ไม่ได้ใช้ สารเคมี ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะครับ แม้กระทั่งพวกสารที่กำจัด ศัตรูพืชเราก็ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ส่วนนี้นะครับที่จะทำ ก็คือทำไว้รับประทานเอง นะครับถ้า มันเหลือจริงๆนะครับค่อยแบ่งไปจำหน่าย นะครับ ก็ไม่ได้ ทำแบบ เป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นแนวธุรกิจนะครับทำเพื่อ พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็สิ่งที่จะได้ตามมานะครับก็คือสุขภาพ นอกจากสุขภาพเราจะดีแล้วนะครับ อาจจะมีรายได้นะครับจากการแบ่งปันนะครับผักสลัด ที่เราไปขายมาบ้างก็จำนวนเงินที่ได้มาก็จะนำมาใช้ในการปรับปรุงตัวนี้นะครับ ครับหลังจากได้มาแล้วเราก็ มาวางไว้ในกะละมังตรงนี้ก่อนนะครับเรายังจะไม่แกะนะฮะ เพราะว่าเราให้เขาแห้ง อีกสักนิดนะครับประมาณ 2-3 วันนะครับ เพราะว่าถ้าแกะตัวนี้ มันจะมีพวกที่ ยังเขียวๆอยู่แบบนี้นะครับมันจะปนไปด้วยนะครับ เราให้เขาแห้งพอเขาแห้งทั้งหมดปุ๊บเราก็จะมาทำการบี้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 แล้วก็ ทำการแยกนะครับส่วนที่เป็น แบบนี้ออกนะครับ อันนี้คือบางส่วนที่ผมได้เก็บไป รอบหนึ่งแล้วนะครับเป็นต้นรอบหนึ่งแล้วนะ ส่วนเปอร์เซ็นต์การงอกนะครับหลังจากที่รอบแรกที่เราไปเก็บไปนั้นนะผมได้เอามาเพาะครับเดี๋ยวเราไปดูเปอร์เซ็นต์การงอก ว่าเขาจะดี ขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับคือ เมล็ดกล้าสลัดพันธุ์ Mini Red Cos ที่ผมได้เก็บในรุ่นแรกนะครับแล้วก็ทำการมาเพาะดูนะครับ หว่านไปเยอะเลยนะครับกลัวว่าเขาจะไม่งอกนะครับที่ไหนได้ 70-80% ได้นะครับถือว่าผ่านนะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็จะ ทุ่นในเรื่องของการซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ เดี๋ยววันไหนที่ผมจะย้ายกล้าลงแปลงนะครับ ก็จะมีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ